เรียกเลยกับทีมงานสอนรามน้ำเพชร มาทำการแสดง เยอะ นี่ครับพี่น้องเห็นตัวเล็กๆอย่างนี้ครับคนคลอดมีก็มีที่กำลังท้องก็ยังมีครับ
สิงหนุวัฒน์องค์ราชบุตร คิดแล้วต้องสุดกังขา เป็นสายโลหิตองค์กฤษดา ดูมีค่า มีขั้นแม่ชื่อสิโล ชิงนี ดูท่าทีเงาหงอย เขาว่าแม่เป็น เมียน้อย ดูไม่ค่อย แข่งขัน ผมเฝ้ามอง
เขาคันอะไรเนี่ย
ดู แม่ เหมือนมีกระแส กดดัน
ไอ้นี่ลิเกไม่ใช่โขน
พวกหนูนี่มีข้าวกิน เรามีแผ่นดินอาศัย เรามีพ่อหลวงคอยห่วงใย หนูขอเถิดไว้เหนือกล่าวจะขอแทนบุญคุณแผ่นดิน จนกว่าจะสิ้นใจเรา
นี่ครับน้องโบนัสครับเจ้าของวันเกิดที่ยี่สิบสี่ครับพี่น้องเล่นใกล้ครับไปอยู่โน่นครับแถบราชบุรีสมุทรสงครามเลย
มาแล้วครับมาแล้วหลานชายดวงแก้วบนรักฝากชื่อ Google ไว้ด้วยนะครับหลานชายบนรักดวงแก้ว เป็นเด็กดีกำลังดัง มีที่มุ่งหวังมีแวว
ครับเดี๋ยวฟังไอ้ตัวขันร้องมาครับ
อีกสิบปีหนูนี่เป็นหนุ่ม แม่แม่ช่วยมาลูก ครับ หนูอยากไปนอนหนูตา คงไม่เห็นนะนะหรอกนะ อีกสิบปีจะถึงกำหนด อยากมีผัวกันสมดก็แล้วกัน
ครับ ไอ้เกียร์ร้องช้าไปเขามีกันแล้ว
แม่
อ่าฟังน้องนุชร้องมาครับ
อ่ะร้องแค่นี้ไงมึงอ่ะ อ่ะร้องใหม่
จะตีได้ที่นั้น ถ้าเจออยู่น้อยไหน ดูไม่ได้ จำงานไหน
เออแล้วแต่มึงเหอะ
นี่ครับถ้าใครสงสัยเดี๋ยวมาสอบถามพี่เลี้ยงด้านหลังได้ครับ
จะไหวมังคมไหมค่ะ
เรือสุขด้วย อ้าว อ๋อรีบรับรางวัลด้วย เฮ้ยไอ้สิงห์อมฟัน
พะยะค่ะ
ทุกวันนี้มึงรู้ไหมวะ กู อดกลุ้มใจไม่ได้วะ
กุ้มใจเรื่องอะไรล่ะพระองค์ท่าน
อ้าวเขาเรียก
รับรางวัลก่อนพระองค์ท่านไม่ต้องกุ้มใจ ขอบคุณมากนะครับผมที่มีรางวัลน้ำใจกับดาวร้ายน้องแชมป์นะครับแล้วก็น้องโนเกียนะครับ
ครับ ขอบคุณครับ
วันนี้รายการเจ้าจี้ก็มาตั้งแต่เย็นเลยครับ แล้วก็กลับตั้งแต่เย็นแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาแม่มาให้
อืมขอบคุณมากครับผม อ๋อเลื่อนไปวันที่ยี่สิบเก้า รายการเจ้าจี้นะครับถ้าเกิดว่าใครจะมาเชียร์โนเกียนะครับวันที่ยี่สิบเก้าครับ อ่างทอง
วัดกำแพงมณีครับ วันที่ยี่สิบเก้าอ้าวรางวัลด้านโน้นอีกครับเดี๋ยว โน่นไปรับรางวัลจากแม่
มึงรู้ไหมวะ กูเนี่ยอดกลุ้มใจไม่ได้
กุ้มใจอะไรพี่อ่ะ
ก็มึงดูดินี่ไม่อยู่เฉยเลยไม่ให้กูกลุ้มใจไงเนี่ย
แล้วโอ้กูมงกูมาเลี้ยงไว้เถอะพระองค์ท่าน
เออนั่งเฉยๆก่อนสิ
แต่กุ้มใจอะไรพระองค์ท่าน
ก็แม่กูสิวะเวลาที่กูเจอหน้าแม่สโรชินีเวลาใดหน้าตาแม่กูเศร้าหมองไม่ยิ้มแย้มเหมือนแม่คนอื่นเขา
นี่ขอเดชะพระเจ้าพระองค์ท่านไม่รู้เรื่องเลยเหรอพระเจ้าค่ะ หม่อมฉันเนี่ยได้ยินทหารเนี่ยมันนินทาเสด็จแม่พระองค์ท่านหาว่าแม่พระองค์ท่านเนี่ยเป็นเมียน้อยนะพระเจ้าค่ะ
เป็นเมียน้อย
รวมทั้งมึงด้วยใช่ไหม
อยู่ไหนเนี่ย
ครับเสียงมาก่อนครับ
อะไรอีกอะ
เสร็จแม่
นี่ ทีหน้าทีหลังได้ยินใครพูดให้นำมาขึ้นเฝ้าเข้าใจหรือเปล่า
พระยาค่ะ
เสร็จแม่พี่ค่ะ
ไอ้นั่นเขาเป็นลูกเจ้าไว้น่ะ
เสร็จแม่มาก็ดีแล้วพี่ค่ะ เก้าฉันอยากจะรู้เรื่องที่สิงห์อมฟันมาเล่ามามันเป็นความจริงหรือเปล่าพี่ค่ะ
สิงหนุวัฒน์ เจ้าฟังแม่ให้ดีนะลูกนะ จริงๆแล้วเราสองคน ไม่จำเป็นจะต้องตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ แต่ที่เป็นแบบนี้ ก็เพราะปู่ของเจ้า ยกอีนันทยา ให้กับพ่อของเจ้า เราทั้งคู่ ก็เลยต้องตกอยู่ในสภาพอย่างนี้ไงล่ะลูก
เขาพิการอย่างเงี้ยเนี่ยให้เดินอย่างเงี้ย
สิงหนุวัฒน์ฟังแม่ให้ดีนะลูกนะ ถ้าบัลลังก์แห่งนี้ ลูกของแม่นั่งไม่ได้ ใครหน้าไหน มันก็นั่งไม่ได้เหมือนกัน
พี่ก็เสร็จแม่
ครับ เรื่องคำพูดเด็ดขาดต้องยกให้เธอครับพี่น้อง
สิงห์อมฟัน
พะยะค่ะ
มึงได้ยินแม่กูพูดไหมวะ
ได้ยินพะยะค่ะ
แล้วแกกูทำยังไงต่อ
มันจะไม่ยากอะไรนะพระองค์ท่านที่ลานซ้อมดาบเสด็จพี่นรังสรรค์ลงไปหาเรื่องเลยพะยะค่ะ
ลงไปหาเรื่องเลยเหรอวะ
ใช่พะยะค่ะ
ถ้าอย่างนั้นมือกูไปด้วยกันเลย
ไปป่ะมึงอ่ะ
ไป ไปเต้นเลย
ไป
ไป
ว้าวแมนบอค่อยว้าวแมนบอ
เอาละดูแดนเซอร์ชุดเล็กแล้วมั้งครับ
ว้าวแมนบอค่อยว้าวแมนบอ
ฮะ ฮะเฮ้ย
เกิดเป็นโกงทุกคนเกลียดชังผมขอหวังเพียง กราบท่านที่มาคุณนะคุณนายจะทำอย่างไรเพราะมันจนอย่างนี้
ดูกันนะครับ
รูปร่างสวยเสียงดีด้วยก็ดังผมคงหมดหวังทุกใจจังเหลือที่เสียงไม่ดังรูปร่างก็ไม่ดีจำจะต้องหนีไปทำหน้าเป็นกบ ว่าวแม่นบอค่อยว่าวแม่นบอ ว่าวแม่นบอค่อยว่าวแม่นบอ
ว่าพวกมึงคงไม่โตอ่ะแต่ละคนเล่นกวนดีจัง
ไม่มีกฎเกณฑ์ไม่อยากเล่นต้องโกงร้องจนคอโกงเพราะเป็นโกงแล้วนี่โกงไม่ดูด่าก็หาว่าโกงไม่ดีไอ้โกงแบบนี้จะเป็นพระเอกใช่ไหมพอโกงดุดันทุกคันอะไรส่งคาถาให้ตายโหงแม่นโกงเขาได้โกงมีกรรมไม่รู้จะทำอย่างไรที่เว้ากันไปเป็นความจริง
เกียร์กันเด้าอย่างเดียวเลย
ว่าวแม่นบอค่อยว่าวแม่นบอ ว่าวแม่นบอค่อยว่าวแม่นบอไปไปไป
ติดพ่อมัน ชมการแสดงกันต่อครับพี่น้อง